สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ <laughs> เศร้า อย่าไปเล่าให้ใครฟัง เศร้า อย่าไปเล่าให้ใครฟัง ชะชะ โอ้ย อิ่มจังเลย อิ่มจังเลย
อิ่มจังตังอยู่ครบ
วันนี้ <laughs> วันนี้ราดหน้า ราดหน้านะครับผม มื้อกลางวันนะครับ อ่า ไม่ต้องกินข้าวเลยวันนี้ครับเพื่อนๆ อ่ะ ใครว่างบ้างครับ ช่วงกลางวันนี้ เข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบระบบจ้า ไม่กี่นาทีจ้า ตะกร้าสินค้านะครับ ใน Shopee ของแอตตอมวันนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะ พัดลมยืนพื้น พัดลมเพดาน หรือว่าพัดลมมือถือนะครับ เข้าไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับ มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า โตชิบะ มิซูบิชิ อ่า อิมแฟก อ่า นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับ มีหลากหลายขนาดให้เลือกนะนะครับผม คุณจูก็สวัสดีค่ะ ที่รักทุกท่าน อ่า คุณจูก็เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ทักทาย ทักทาย เศร้า
อย่าไปเล่าให้ใครฟัง
ฟัง ว้าว อย่าไปเล่าให้ใครฟัง
เล่าอยู่นี่ไงยูฮ
<laughs>
ู
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ คิดคิด เลิฟเลิฟ <chuckles> ฟอดฟอด
ปอดปอด
<laughs>
อย่าไปเล่าให้ใครฟัง
เย้ อย่าไปเล่าให้ใครฟัง อ่า นะครับผม
ขอแค่คิดถึง
<laughs>
ใคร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 มาเลย
เอ่อ เพลงอะไรดีเนาะ รักข้ามคลองดีไหมครับเพื่อนๆ ถึงจะไม่มีคลองแต่ก็ร้องได้นะนะครับผม <laughs> ตอนนี้อีกสามนาทีบ่ายโมงนะครับเพื่อนๆ อีกสามนาทีบ่ายโมง อ่านะครับ กดเลิฟ กดรักให้ด้วยนะครับ อย่าไปเล่าให้ใครฟัง เย้ <laughs> คุณจูก็บอกใคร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 คิดถึงก็เข้ามาเลยนะคะ คุยแบบ เอ่อใช้ใจคุยค่ะ
ใช้ใจคุย
<laughs> ใครบ่นถึงผม ใครบ่นถึงผม บอกมา บอกมาเดี๋ยวนี้ ใครบ่นถึงผม
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
คิดถึง คิดถึง จุ๊บจุ๊บ คิดคิด เลิฟเลิฟ <laughs> เลียนแบบนะ เลียนแบบนะ นะครับผม เจ็ดคนครับ เจ็ดท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ทดสอบ ทดสอบครับ ทดสอบไลค์ครับ ทดสอบไลค์นะครับ อืม
สามห้า ยี่หก สามสิบห้า สูงร้อยกว่าๆแล้วชอบมะชอบมะ
ไม่ชอบมา
ชอบมา
<laughs>
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบไหมจ๊ะ ชอบไหมจ๊ะ <laughs> เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาคอมเมนต์
<laughs> เข้ามาเร็วเข้ามาแล้ว
เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
<chuckles>
เสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อ่า มีลมนะครับ ตอนนี้
บ้านนี้มีรักนะคะ
บ้านนี้มีรัก <laughs>
<chuckles>
สวัสดีนะครับ สิบท่านนะครับ สวัสดีครับ ทักทายตอนกลางวันนะครับ วันนี้ทดสอบขึ้นไลน์นะครับ
สิบท่านนะขอ ขอรายชื่อได้ไหมคะ ใครเอ่ย ใครเอ่ยจะเข้ามาเป็นคนที่หนึ่ง เดี๋ยวจะให้รางวัล จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <chuckles>
ขอไลน์ ขอไลน์
<chuckles> เดี๋ยวจะแจกไลน์นะคะ <chuckles>
<laughs>
มาเลยมาเลยโอ้ยสิบห้าแล้ว
สิบห้าท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พรวดพรวดพรวดขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วนะครับ
<chuckles>
ขึ้นมาเร็วครับ อย่ามาเล่าให้ใครฟัง เศร้า
<chuckles>
<laughs> เสียงดังฟังชัดนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ลองขึ้นนอกเวลาดูนะครับเพื่อนๆ
กดหัวใจให้หน่อยสิคะนิดหนึ่ง คนละดวงสองดวงกดมาหน่อยนะคะ
<laughs>
อย่าหวงนักเลยนะใจอ่ะ <chuckles>
แวบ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 สั่นหน่อย สั่นหน่อย สั่นหน่อย สั่นหน่อยครับ สิบสองท่านนะครับ
<chuckles>
สวัสดีท็อปแฟนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ หิวใจ หิวใจนะครับ สิบสี่ท่านนะครับ
สิบสี่ไม่ใช่สิบห้าแต่ออกไป
เสียง เสียงนกร้องหน่อย จุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บ ด้านหน้าบ้านนะครับผม
โอ้นายนกเขาคูจุก
จุ๊บ จุ๊บกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
จุกกรู อย่ามาเอาอย่างฉัน <chuckles>
สิบแปดท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ส่งเสียงมาหน่อยนะคะยูฮู
ยูฮู จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เลิฟเลิฟ รักรักครับผม
<chuckles>
<laughs>
เล่นอะไรกันเนี่ย <laughs>
โน่นแน่นงเขากรูจุก
จุ๊บ
จุกกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
เพลงตั้งแต่รุ่นไหนนะ
<chuckles>
รู้อายุ <laughs>
รู้อายุเลยนะครับ รู้อายุเลยนะครับ สิบเก้าท่านนะครับ รู้อายุเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องฝากกดไลค์ด้วยนะ
อยากเห็นนะ ใครมาเป็นคนที่หนึ่งแล้ว เข้ามา เข้ามาขอชื่อหน่อยนะคะ เข้ามาเลย ไม่ต้องอาย
<chuckles>
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว บอกวันนี้จะทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย <chuckles>
<laughs> เอ นี่ผ้าอะไรเอ่ย ผ้าอะไรเอ่ย สิบหกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายยามเช้า เอ่อ กลางวันนะครับ สิบสาม สิบสาม นะครับผม
อย่าออกไปไหน อย่าออกไปไหน
จุกกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน สิบท่านนะครับ
อืม
สิบท่านนะครับ
แค่ได้รักคนดี ๆ มันก็ดีจนเกินพอ แค่ขอคอยดูแลรักเธอด้วยใจก็เพียงแค่ขอเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมเธอไกล ๆ และฉันยังคงเต็มใจทำเพื่อเธอไม่หวังอะไรตอบแทน จูจุ๊บ
<laughs> อ้าว น้องฟ้า ขอบคุณมากครับแหม
นั่นแน่ ตบมือให้หน่อย ตบมือให้หน่อย
ส่งติ๊กเกอร์มาให้เลย สวัสดีคุณบุญช่วยนะครับ แหม ส่งเหรียญมาให้เลยครับเหรียญรางวัล
เออใครคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
น้องแพรนะครับผม อ่า แคป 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 คุณน้องแพรก็สวัสดีพี่ต้อม พี่จูจ้านะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องแพรฟ้า
สวัสดีจ้านะครับผม ทักทายยามกลางวันนะครับ ยามกลางวันนะครับ อืม
ไปพอดีเลย บ๊ายบาย ไม่ต้องเดินทางเหมือนคอยดินฟ้า ไม่ต้องเดินตามเหมือนคนรอบข้าง แค่ออกไปทำตามหัวใจ ออกไปและใช้ชีวิตให้มีความหมายนะคะ จูจุ๊บ
<laughs> นี่นะครับผม ขอให้ เอ่อ มีความสุขนะครับ น้องแพรฟ้านะครับ มีความสุขรวยๆๆๆๆนะครับผม คุณผู้ช่วยก็สวัสดีครับ คุณต้อม อะไรนะ โอ เอส ซี ใจดีอีกแล้ว เอฟ ซี ใจดีอีกแล้ว เสียงใครเอ่ย มีผู้หญิงด้วย เพื่อนหรือแฟนครับคุณต้อม
<chuckles> เพื่อนค่ะ
แฟนครับ แฟน
อย่าไปเชื่อ
คุณบุญช่วยก็ลองส่งแบบน้องแพรดูสิครับ
<laughs> เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟัง <chuckles>
<laughs> คุณบุญช่วยจะได้เป็นคนใจดีนะครับ <laughs>
ขอคิดถึงได้ไหม ขอห่วงใยได้ไหม ขอเป็นหนึ่งแรงใจได้ไหมเธอ ขอทักทุกเช้าได้ไหม ขอส่งเข้านอนได้ไหม ไม่ได้ขออะไรมากมายจากเธอ จู่จุ๊บ <chuckles>
<laughs> เอาใหม่ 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 ขอคิดถึงได้ไหม ขอห่วงใยได้ไหม ขอเป็นพลังแรงใจได้ไหมเธอ ขอพักทุกเช้า ขอทักทุกเช้าได้ไหม ขอส่งเข้านอนได้ไหม ไม่ได้ขออะไรมากมายจากเธอ รู้ตัวเองว่าทำได้แค่นี้ รู้ตัวดีไม่มีสิทธิ์เคียงข้างเธอ
รู้ตัวดี <unintelligible>
ขอได้ไหม ปล่อยให้มัน
พร่ำเพอ
พร่ำเพลอ ขอร้องเธอเห็นใจ ไม่ได้เป็นคนรัก ไม่ได้ให้ ไม่ได้เป็นคนสำคัญ รู้ดีว่าเธอนั้น คิดกับฉันยังไง
กับฉันยังไง
คิดถึงเพื่อนกัน เท่านั้นฉันเข้าใจ แต่ขอเธอได้ไหม ขอห่วงใยเธอ
ขอห่วงใยขอ
ขอคิดถึงเธอ ขอรักเธอเรื่อยไป
เรื่อยไป ต้อมกี้
<laughs> คุณบุญช่วยก็บอกว่ารับทราบอยากส่ง อยากให้ผมส่งไหม เอาเท่าไหร่ดีล่ะ ล้อเล่น ล้อเล่นนะครับ เวลานี้ติดกระเป๋าอยู่ ยี่สิบบาท สงสารคุณบุญช่วยเถอะนะครับคุณต้อโอ้ยน่าสงสาร
แบ่งกันคนละครึ่งก็ได้ค่ะ
อย่างนั้นแบ่งกันเลย
<chuckles> สิบบาท <laughs>
แบ่งกันเลยนะครับ คุณบุญช่วย <laughs>
คุณบุญช่วยสวัสดีนะคะ แค่ แค่ แค่มาทักทายก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
อืม
ไม่ขออะไรมากมายจากเธอ จู่จุ๊บ <chuckles>
<laughs> ก็ถ้าแบ่งคนละยี่สิบนี่ เอ่อ ไม่รู้ไอ้ต้อมจะไปถึงมาบุญครองหรือเปล่าครับ คุณบุญช่วย
เราอยู่มาบุญครองเหรอคะ?
<laughs>
เราชอบทานไอ้นั่นมาบุญครองอะ อะไรนะขนมเบื้องอะชอบชอบค่ะ
หนมเบื้อง หนมเบื้องอร่อยมาก ชอบหนมเบื้องอร่อยมาก คุณบุญช่วยเอามาส่งแอตต้อมหน่อย แอตต้อมจะไปรับ <laughs> สวัสดีห้าท่านนะครับสวัสดีครับ
น้องแพรฟ้าทำงานหรือเปล่าคะเนี่ยตอนเนี้ย ติดงานหรือเปล่าคะ?
น้องแปรฟ้าน่าจะขายของอยู่บ้านหรือเปล่าครับ
อ๋อ งั้นฟังไปเพลิน
ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ย
ๆฟังไปเพลิน ๆ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ห้าท่านห้าท่าน
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาคุยกันเลยนะคะ
ทดสอบ ทดสอบ คุณจูส่งหัวใจเด้อนะครับผม ทักทาย ทักทาย ฮิวใจ ฮิวใจ
อ่านไม่ออก
ขอคิดถึงได้ไหม ขอห่วงใยได้ไหม ขอเป็นพลังใจได้ไหมเธอ
เป็น
ขอ
ทัก
ทักทุกเช้าได้ไหม ขอส่งเข้านอนได้ไหม ไม่ได้ขออะไรมากมายจากเธอ รู้ตัวเองว่าทำได้แค่นี้ รู้ตัวดี
รู้ตัว
ไม่มีสิทธิ์เคียงข้างเธอ ขอได้ไหม ปล่อยให้มันพร่ำเพรื่อ ขอร้องเธอเห็นใจ ไม่ได้เป็นคนรัก ไม่ได้เป็นคนสำคัญ รู้ดีว่าเธอนั้นคิดกับฉันยังไง คิดแค่เพื่อนกัน เท่านั้นฉันเข้าใจ แต่ขอเธอได้ไหม ขอห่วงใย ขอคิดถึง ขอรักเธอเรื่อยไป ต้อมกี้ <laughs> อ่า แล้วก็คุณบุญช่วยบอกว่าขอบคุณครับที่เห็นใจ ใครเอ่ยผู้หญิง ครั้งแรกผมไม่รู้เสียงผู้หญิงใครเอ่ย บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เขาคนนั้นคือใคร ขอบคุณนะครับ เสียงผู้หญิง <laughs> ไม่บอก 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 ปล่อยให้งง
คิดเอาเอง
<laughs> ไม่บอก ปล่อยให้งงนะครับ สวัสดีเก้าท่านนะครับ สวัสดีครับ จั่วว่าผู้หญิงคนนั้นคือศัตรูหัวใจของตาต้อมนะครับผม <laughs> ขอรักเธอได้ไหม ขอห่วงใยเธอได้ไหม
ขอเป็นหนึ่งแรงใจ
ขอเป็นหนึ่งแรงใจ
ได้ไหมเธอ
ได้ไหมเธอ
ขอทักทุกเช้าได้ไหม
ขอทักทุกเช้าได้ไหม
ขอส่งเข้านอนได้ไหม
ขอส่งเข้านอนได้ไหม
ไม่ได้ขออะไรมากมายจากเธอ
ไม่ได้ขออะไรมากมายจากเธอ
รู้ตัวเอง
รู้ตัวเอง
ว่าทำได้แค่นี้
นะว่าทำได้แค่นี้
รู้ตัวดี
รู้ตัวดี
ไม่มีสิทธิ์เคียงข้างเธอ
ไม่มีสิทธิ์เคียงข้างเธอ
ขอได้ไหม
ขอได้ไหม
ปล่อยใจให้มันพร่ำเพ้อ
ปล่อยใจให้มันพร่ำเพรื่อ
ขอร้องเธอ
ขอร้องเธอ
เห็นใจ
เห็นใจ
ไม่ได้เป็นคนรัก
ไม่ได้เป็นคนรัก
ไม่ได้เป็นคนสำคัญ
ไม่ได้เป็นคนสำคัญ
รู้ดีว่าเธอนั้น
รู้ดีว่าเธอนั้น
คิดกับฉันยังไง
คิดกับฉันอย่างไร
คิดแค่เพื่อนกัน
คิดแค่เพื่อนกัน
เท่านั้นฉันเข้าใจ
เท่านั้นฉันเข้าใจ
แต่ขอเธอได้ไหม
แต่ขอเธอได้ไหม
ขอห่วงใย
ขอห่วงใย
ขอคิดถึง
ขอคิดถึง
ขอรักเธอเรื่อยไป
ขอรักเธอเรื่อยไป
จูจุ๊บ
จูจุ๊บ
<laughs>
<laughs>
ต้องกี้ติ
ต้องกี้ <laughs> คุณบุญช่วยว่าช่องนี้หรือเปล่า ห้าสองห้าหนึ่ง หรือเปล่า ขอบคุณครับ ผู้หญิงคนนั้นคือศัตรูหัวใจของตาต้อมค่ะ ตอนคนนี้ใช่ไหม <laughs> คุณบุญช่วยบอกด้วยครับผม <chuckles> โอเค โอเค
<laughs>
สิบห้า นาทีแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ คุณบุญช่วยนะครับ แล้วก็น้องแพรฟ้านะครับ และคุณจูจุ๊บนะ อ่า น้องแพรก็มาส่งมาลัยน้ำใจนะ ขอบคุณมากครับ อ่า เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเนาะ อ่า คุณช่วยบอกว่า บ๊ายบาย อ่า บ๊ายบายก่อนนะครับ คุณต้อม ไปดูช่องอื่นก่อนครับ อ่า บ๊ายบายก่อนนะครับ คุยกันให้สนุกนะครับ ทั้งสองคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย <chuckles>
<laughs>
โอเคครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ห้าท่านเนาะ คุณจูก็น้องแพรฟ้าและคุณคุณบุญช่วย ส่งหัวใจให้นะครับ one two three บ๊ายบาย ทดสอบการไลฟ์นะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ คุณสุเทพด้วยนะครับสวัสดีครับ
สุเทพ อืม
สวัสดีครับ แล้วเจอกันตอน ห้าโมงเย็นนะครับ ฝากกดติดตามช่อง ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอคิดถึงเธอได้